สวัสดีค่ะ ก็มาแบบเกือบจะหน้าสดแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีแอบทารองพื้นหน่อยนิดนึงค่ะ วันนี้ก็จะแนะนำนะคะสำหรับแป้งทาหน้านะคะ ต้องบอกว่าเขาจะสามารถช่วยปกปิดผิวของเราให้สวยแบบใสเป็นธรรมชาติปกปิดริ้วรอยก็ได้ แล้วก็ยังปกป้องผิวเราจากแสงแดดรังสี UV และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไม่โป๊ะไม่เวอร์ด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอน แนะนำเลยดีกว่าพูดขนาดนี้นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ แป้งทาหน้านะคะ packaging เป็นแบบนี้ค่ะ กับ Yumi Whitening Cover Powder นั่นเองค่ะ นี่เลยเป็นแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญตัวนี้ชอบมากนะคะ เขาช่วยให้ผิวของเราสวยใสเป็นธรรมชาติปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องแต่งเยอะไม่ต้องตกเยอะค่ะ แล้วก็ป้องกันน้ำได้นะคะ ตัวนี้กันน้ำได้ดีจริงๆ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูค่ะว่ากันน้ำได้ดีขนาดไหนบีบน้ำให้เห็นเลยค่ะ จะบีบลงมาแบบให้เห็นในแป้งของเราที่เราใช้นี่แหละค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะว่า หยดน้ำเยอะขนาดนี้ค่ะ น้ำก็ไม่ซึมลงไปในแป้งเลยนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นแบบหยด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 แล้วก็แบบหายไปเลย ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติดีมากค่ะ เดี๋ยวจะมาลองทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะว่ามีความแตกต่างใสขนาดไหนเนียนเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ใช้ตัวนี้แหละที่เราหยดแป้งหยดน้ำลงไปนะคะตบเบาๆก็พอค่ะนี่หน้าก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ทาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ครึ่งหน้า ข้างนี้ก็คือทาแล้วนะคะ ก็จะมีความเนียนใสนะคะ เป็นธรรมชาติเลยใสๆส่วนอีกข้างนึงค่ะ ก็ยังไม่ได้ทานะคะ ก็จะมีความแบบเหมือนมันๆนิดนึงค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาลองทาทั้งหน้าให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาให้ดูแล้วนะคะทั้งหน้านี่ก็คือทั้งหน้ามีแค่แป้งแล้วก็คิ้วนะคะ ก็ยังมีความใสดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะทาลิปให้ดูแล้วก็ออกไปเฉิดฉายด้านนอกแบบ everyday look นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ แค่ทาแป้ง ทาลิป มีคิ้วก็รอดแล้วอะค่ะ ง่ายๆเลยใครอยากจะสวยใสแบบไม่โป๊ะดูเป็นธรรมชาติ ปกป้องจากแสงแดดได้แล้วก็กันน้ำได้เป็นอย่างดี ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ แป้งทาหน้า Yumi Whitening Cover Powder ค่ะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ